นะมัตถุลตานัตตยัสสานมอาภิวันตนาวาทอหังคาลาวะไวคุณแก้วหน่วยสาม เบื้องหน้าต่อแต่นี้สิสืบต่อคำก่อนเวสสันดรสาดกยกนิทานจาสอน ทัสพรกะจบตวนหิมาพานกะได้ว่าพระอาจารย์เพิ่นเทศแล้วคอยสิแลตอนนิทาน ทานะขันกาวตานนิทานภาคโพธิสัตว์ประเพณีของวัดภาคโบราณแต่เดิมเข้า อาตมาสิจาเว้าจับสำเนาสิอ่านตามนิทานปะขอสิขอเว้ากล่าวตะแลง ตอนนี้นานโพธิสดีหูแจ้งปะลมเล่าสุริสา จากกับนางมาที่ขวานเจ้าห้ามให้ทางให้ มาสงสารบุตรีไทยมาที่นางลูกของแม่แพงเอ้ยอยู่น้ำกันแท้แท้สั่งสิได้ดวนนี้ เวสสันดรว่านี่คนเก่งกะทำทานสั่งเรามีคนพานก่อกรรมทำหาย คนบ่ตายสั่งสิได้ผ้าข้างเจ้าห้ามห่างห่างวาง อันหงท่านเจ้าได้ต่างสั่งก่อยันเพพังยันบ่ยังพ่อแม่สิ่งของท้องสาย สดใสใจจากแม่นเวียนอีหยังของเว้นหยังน้อแต่ปางก่อนเจ้าเคยหลับเคยนอนอยู่ถึงผาสาทกว้างสนมหุ่มแกว่งไกว ทุกตัวบ้านเขาโยโยกสันละเสินคำเอ้ยเจ้าสิเดินกลางไผ่ภาคนครวังวาย ญาสิไปทุนเจ้าคงสนใสลองเบิ่งบางที่ละโทษให้ยังสิได้นั่งนคร ตอนนั้นพุทธดีไปว่อนไหวหลายที่บ่เตืองต่อของดโทษลูกไว้ตาใส่กะบ่เลี้ยว ผุสดีจึงกับเกี่ยวลงมาจากหอปางจากับนงนางการแม่มาที ทั้งสะอื่น สุดที่เกินลงได้สุดข้าคอ อยู่จลอมาที่เอ้ยแม่ก็พอบ่ได้สิจำให้เจ้าห่างกัน ตอนนี้ตอนนั้นพอถึงวันสิจวนดันเดินไปของพระเวทกับลูกแก้วตั้งนางลามิงมาที สิหนีไก่นครกว้างไปอำนาพญาพอขึ้นสู่หอพระเจ้าแล้วก็เลยเข้ากราบถวาย ว่าเจ้าอย่ามีข้อหายต่อเด้อพอสนใจลูกสิไก่ให้พอมีความสุขนั่งนครคอยตวม มาที่ฟูมไฟน้ำอำลาปัญญาปูว่าปูเอ้ยลูกนี่อยู่บ่ได้สิตามคนจะเผาพวง ขอให้ปูอย่าได้ตุ่มไฟในนครพันปีในสงสารก็อย่ามีคำหอน สนใส่ขอหลานน้อยของนครแทนปูมาที่โยยกนิ้วได้วอนไหวกราบถวาย ว่าปูเอ้ยบนหลานน้อยบ่คอยโยของนครย่านมันเปปังสาบ่ตึกใจพระองค์ท่าน โอ้ยปูเออ ย่านกับหลานนี้ซ้ำบ่เหลียวน้ำพอไงปะสาหลานกับลูกไปสิเอาไว้เฮ็ดอีหยัง ตั้งแต่พระเวทเจ้าเป็นลูกเกิดกับอกพระยังขับดีเมืองบ่ห่วงน้ำพอดี สนใส่เจ้าน้ำตาพังยังบ่อยู่โอ้โห ลูกสะไปเว้าเสียดผู้น้ำตาไหลยาวๆเศร้าอุ้มกอดแต่หลาน หน่อยก็ลงจากหันไปลาแม่ปวดสะดีอันต่างคนต่างสิโศกีให้นำกันได้เหินห่าง แนวสิไก่กันนี่ลดเต็มที่ ทั้งสองฝ่ายยายเอ้ยคนบ่ตายสังสิได้ภาคคาง คนบ่ตายสังสิได้ภาคนาสิเป็นบ้าพวงละเมือง พุทธดีจนว่าเกิดกะนิ่งลูกและหลานหากจักสิเป็นแนวใดบาดปากเวียงวังแล้ว คิดน้ำเด คิดน้ำแก้วกันหาสาลีลาดศาสตร์บ่มีหมอนบ่พร้อมสินอนข้างอยู่วางดิน เจ้าเคยกินของสมหวานข้าวตามแต่อยากคำเอ้ยยามเจ้าพาดปากปานสิหาได้ดอกแต่ใส มีแต่ผลหมากไม้ก้อยเปลือกมันแจ้งไปสิจัดแจงหาแต่งพระตวายไทย มาเหลือใจกูดี กรรมเว้นมีสั่งสิปากลูกอ่อน เว้นอย่างดี มาแล่นตอนสะอ่อนโอน อ่างมนุ ตอนนั้นพุทธดีจนว่าเกิดกะนิ่งลูกและหลานหากจักสิเป็นแนวใดบาดปากวังเวียงแล้ว เกียรติน้ำดี เกียรติน้ำสองลานลานั่นดีหลายให้ยิ่งเจ้า นั่นดีหลายให้ยิ่งสองกันหาสาลี เจ้าสิตายในด้านดาวข้าวนี้ยาบ่เห็น ฮอดมือเศร้าจึงเลือกเฟ้นจัดแจงเพพันเปิดปากคังทำทานโคสุเนวบ่เหลือข้าง ลาลงปางท้องกว้างน้ำตานางกะลุลังโอ้ยพุทธดีนวลนางน้ำตาไหลลังย่อยเป็นปุ่มเจ้ายาวลง พุทธดีน้ำตาหง กะน้ำทรงตั้งลานหอดมือเศร้าเวสสันดรกับนางการขี่รถยนต์เตรียมมา พวกญาจกขี่ขาเดินตามมาหล่นลังนั่งอยู่ตามหนทางยกมือขึ้นวื่นวื่นขอทานตลอดทาง มีคนหลายหมู่บ้านแต่มาลาดประสงค์ขอพระองค์โยทำทานบ่ให้ยังเหลือข้าง อาสนัยมาเงินตาและผ้าพรลดและลาบ่ได้ข้างประทานให้กัวสุแนว จังว่าในตอนนี้ก็หากจบลงแล้วสองร้อยเก้าปะคาถา ทานะขันจบลงกะแต่พอเพียงนี้ เอวันที่ตนกาอาตมา ยกไว้นี่สากรฟังอาจารย์เพิ่นสิเทศต่อสอน พระอวนคอยสิไว้ลง